สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาใกล้ๆ มาเคลียร์กันอยู่พี้ มา ย่างมาพี้ ยืนอยู่หั่น เอาใหม่ เว้าดีๆ
สบายดีป้าลุง
มาแต่ไส หือ
ไป
หยัง บ่ โอ้ย กะดอกกะเดี้ยวะ โพดอีหลีเด้หนทางนะ ตอนแรกคันฝนตกบ่หยุดนี่นะ บ่ได้เอามันมาแล้วว่ะ โทรไปหามันน่ะ ย่านมันนั่น ย่านมันนอนนำบ่หรือจั่งใด
ถ้าว่าอันย่านเพิ่นไห้ สบายดีป้าลุงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ทั้งลุงบอยพร้อม แล้วก็ทีมงานลุงบอย
มันนอนอยู่น้อยๆนะ มันนอนหลับบ่ฮะ
โดย
อ้าว คือนอนง่ายแท้ บ่ได้นอนในอู่ก็นอน
โดย
แพตตี้จอมแก่นไปไสวะ
อยู่ฮ้านค้านำแม่ตา
อันนั้นใด
โดย
เออ มานี่
โดย
มา ย่างมาพี้
ย่างมาหาลุงลูกหล่ะ
มา มาเคลียร์กัน ว่าแนวใด ไห้แท้ๆ
ไปแม่ ไปหาลุง
มันหน้าบูดแล้วนี่นะ มา
ปิ้นไปหาลุงลูกหล่ะ
มันเริ่มหน้าบูดแล้ว
โดย
มันย่านบ่มาส่งมัน
โดย
เบิ่งอยู่ เบิ่งสภาพอยู่ว่า อะไรฝนคือมาตกบ่เซาวะ
โดย
ไปฉีดวัคซีนมาแล้วกะ ฉีดวัคซีนมาแล้วกะไปอันพากันไปขุดมัน
โดย
กับเด็กน้อย มาแล้วกะนอน
บ่สุดลูก บ่สุด
นอนแล้วหากะตื่นนี่
โดย
นอนไปหลายชั่วโมงเติบเด้
โดย ลุงเมื่อยแล้ว ฉีดยาวัคซีน
โอ้ย เบิ่ง
บ่ดื้ออีกแล้ว
เออ มื้อนี้แฮ่งกะเปื้อนหนทางนะ ป๊าดโธ่ มื้อวานนี้พี่น้องมานะ น้องแนนเฮ็ดอีหยัง
น้องแนน
เอ้า
ลงมาตะล่างพี้ลูก ลงมาหาลุงอยู่พี้ แนนเอ้ย
เจ้าแพตตี้ลงมาอยู่นำบัดนี้
โดย
แคนน้อย
พ่อละโทรไป ขะน้อยก็โทรไปถามลุง ย่านลุงยากแน่กับย่านหลานไห้วะ
คันฝนตกนะ คันฝนตกบ่เซานะ บ่ได้มาส่งมันอีหลี
แม่นลุง
อันนี้ฝนเพิ่นหากะมาเซาเลยมา
โดย
ไห้กะไห้หั้นแหละ ปะให้มันไห้หั้นแหละ เดี๋ยวมันนอนกับมินนี่แหละมื้อแลงนี่กะ
โดย
อ้าว คือนานมาแท้วะแม่ตา เฮ้ย สิเอาไปไสนะ ไป เลยมาส่งเพิ่น มันถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันถ่ายคลิปบ่ได้ตอนมานะ ทางมันเปื้อนโพด ผัดขับรถผัดครึ่งได้แต่แขนเดียว ข้างซ้ายนี่มันเคืองติเนาะ ไปฉีดวัคซีนมานะ
แม่น
บ่จะครึ่ง
มาวันเสาร์นี่ลงย่าง วันเสาร์นี่ย่าง ผู้ซ้อนท้ายยังครึ่งนำผู้ขับ
ฟ้าฮ้องแม้ทางนั้นนะพี่น้องเอ้ย เอ้า ขึ้นไปนั่งลี้แล้วบัดนี้ คือสิหลาบแล้วเนาะ บ่ คือสิหลาบแล้ว บ่กล้าไปใกล้ลุงแล้วบัดนี้
บ่เล่นขี้ตมมาเอาลูก
ถ้าเบิ่งทรงนี่คือสิบ่หลาบ
เอาแม่ตามาเลย เอาแม่ตาสิจับบาดนี่
ลงมาพี้
มันหอม
เดี๋ยวสิให้อันแพตตี้มาเผาอีกหน่อย
บ่เล่นต้มลูก
แพตตี้บ่อยู่ แพตตี้ไปหานขา ดีใจบ่มาฮอดแล้ว บ่ ฮะ ดีใจอยู่ บ่ ดีใจอยู่บ่ ก็สิคาแต่เขิน
โดย
บ่ต้องโทรหาลุงเด้อบัดนี้เด้อ นี่แหละ บ่ต้องโทรหา
เจ๊
พยายามบ่เห็นกันล่ะอยากโทรหา
โดย
บ่ไปเห็นกันอยู่เบิดมื้อเป็นแนวใดบัดนี้นะ ฮะ บ่ได้เบิดมื้อแล้วเฮาก็นอน แล้วมันก็เล่นอยู่กับมินนี่อยู่เนาะ
โดย ป้าลุงเบิดคู่สุคนเนาะ นี่ก็ลุงบอยเพิ่นได้มาส่งหลาน แล้วก็มาเยี่ยมผู้ข้า ฝนก็ตก
เอาขึ้นยังก่อนนะ
เพิ่นก็เป็นห่วง ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อ ป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคน ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้ตามนั้นสู่
สาธุ
เงินคำหลั่งไหลมาหาหมู่เจ้าเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ให้มีความสุขความเจริญเด้อ สาธุ มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อ ร่ำลูกคอยหลานให้อยู่ดีมีแฮง เอาสาธุ ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้ร่ำให้รวยเนาะครับ
หมาน่ะหมาอยู่ในนี่บ่
หมานั่น
เป็นหมาไผ
เพิ่นไปอัน ไปกรุงเทพฯ ไปกรุงเทพฯ
บ่ มันอยู่ในนี่บ่ หมาน่ะ ปกติน่ะ
โดย
เพิ่นไปๆ มาๆ เพราะว่าเพิ่นอยู่เฮือนย่า
อยู่เฮือนย่าแน่ เลี้ยงแต่น้อยจนใหญ่ ผู้ข้าเลี้ยง
เพิ่นยังน้อยๆ
ผู้เจ้าเพิ่นไปกรุงเทพฯ
ยังก็ไปตา
ลืมของสั่ง
โดย
โอ้ย นางงาม เอาเฮ็ดได้บัดนี้ สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
ไม่ไปลูก
จะมาแต่ไส ไปหยัง
สบายดีป้าลุงลูก
ไม่ไปลูก
เจ้าไปหยังอะนะ นั่นแหละไปเฮ็ดหยัง
เฮ็ดติลูกหล่า
สบายดีพี่น้อง นึกว่าลืมของฝากให้อ้ายเพิ่น เพิ่นสั่งะ
เย็นบ่หั่นน่
เย็นๆ
เอ้า
กินบ่ได้อีกแหละ อุ้ย นึกว่าจะให้กินของจวดๆ เย็นๆ ซะดอก เออ เพิ่น
<coughs>
ฉีดวัคซีนมามื้อนี้เนาะ
โดย
แม่น
ฉีดวัคซีนมาแล้วหากะตื่น
บ่ได้ไข้ติ
บ่ คือสิบ่ คือสิบ่ดอก
เนาะ มันจั่งบ่ออกอาการ
กินยาที่ไทลินอลลงไปแหละ
เออ มาส่งลูกชาย นึกว่าลูกชายสินอนนำ
คันฝนตกน่ะบ่มาส่งมันดอก
โดย
อันนี้ฝนก็เซา
เฮ็ดปิ้งปลานะ
ตกก็ตกคักอีหลีอีหลอเด้อ ฝนก็ได้ตกตั้งแต่พู้น
ลุงเด้
คือกันหยังวะน่ะ แต่ว่าป้าเบิ่งว่าบ่ได้มาแต่หึงแล้วว่ะ
มัน
ช่วงนี้มันอันนั้น มันยากก็แม่น เกี่ยวข้าวก็แม่น แล้วก็
โดย
คือเห็นแหละพี่น้อง คือพี่น้องเห็นแหละ ไปซอยซอยอ้ายเกี่ยวข้าว ขนข้าว แล้วก็บ่มีเวลามาหาเด็กๆ เพิ่น
ตามาแล้วบ่
มาใช่
อ้าว มันไปบ้านห้วยปัง มันมาแล้ว
เออ มาแล้ว แต่เห็นอันนั้นลงในคลิปสาวบัวไล เห็นน้องอันแนนขุดโพนว่าซั่น ห้วย
ขุดโพนแล้วไส
สิมีเด้น่ะ
สิเฮ็ดหยัง
สิมีแนวปลูกละติเนี่ยว่ะ เอฟซีเม่นมาว่าให้เอาในผักบุ้งมาให้ปลูกกับในหอม
โดย
แม่น ก็เลยบ่ได้มาแต่เหิงแล้วว่าฝนตก จักอันหลานเพิ่นสิกินหยัง ก็เลยเอาแนวมาฝากเพิ่นแหน่
ลงมาลูก มานั่งข้าง
กดนั่นแหละ
กดตัวใด แดง
ก็กดไปแล้ว เวลาไป
ยังมาเลยแทนเธอหัว
ลูก ป้าลุงเอ้ย ขอเป็นตากล้องให้อ้ายเพิ่นป้าลุง
อะหยัง อ้าว
เพิ่นมาส่งลูกชายเพิ่น
เงินเท่าใดก็อันที่ขอดไว้นะ บอก
เท่าใดบ่จื่อ บ่ เท่าใด ฮะ จื่ออยู่นะ เท่าใด
อยากไปซื้อขนมแล้วเบิ่งกินอยู่ บ่ได้หยุด
เออ
เอานี่ เอาไปซื้อขนมนี่
เฮ็ดแนวใดเอา
นบมานะแม่ลูก
เฮ็ดแนวใด
นบมาไว้
อ้าว คันบ่นบน่ะบ่ได้
ได้เด้อลุง
ไปบ่แนมเบิ่งหน้าลุง แนมเบิ่งเงิน
สงสัยอยากได้เงินเด้
โอ้ย
เก็บไว้ไปซื้อโฮงเฮียน
แค่ประหยัด ประหยัดได้แค่
เออ ประหยัดได้ ดีแล้ว ประหยัดได้นะ โดย
เพิ่นหิวแฮงแล้วเพิ่นจึงซื้อ
เพราะว่าเมือโฮงเฮียนบัดหมู่หลายเนาะ
สิได้กลับแล้วพี่น้อง
อ้าว
จะได้ฝนมาอีก
มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนมาเพิ่นบ่ได้ใส่หมวก มีอยู่เสื้อกันฝนนะ ของน้องอำหั่นแหละ
ยังบ่ได้ส่ง
บ่แล้ว บ่ส่งได้ ถ้าบ่วิดยามฝน
แม่น
เออ
เพราะว่าอันบุกฝนตลอดเนาะ
ทางกะเปื้อน
ถ้าบ่มีหมวก บาดนี้ฝนจะมาสาดใส่หน้าได้ เสื้อกันฝนนั่นก็นะ คันใส่หมวกไคแน่
ป้าลุงเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วป้าลุง
ฟ้าฮ้องนำอีกติ
แม่น โอ้ หึมหึม
เดี๋ยวถ้าอันถ่ายได้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ทางโหดโหด เส้นทางมาก็ โอ้ย อะลิอะลอ
เจ้าไม่อยากเลาะ
ไป บาดนี้สิเมือแล้ว
สำรวยมา
ป้าลุงเบิดสุผู้สุคน ลุงบอย แล้วก็ทีมงานลุงบอยเนาะ ทั้งป้าลุง
อ้าว โซ่ โอ้ย นางงาม
ดีมกดีใจหลายๆ ที่ว่าได้มาช่วยเหลือในครอบครัวผู้ข้าเนาะ ลุงบอยก็เป็นผู้สร้างให้ออกความคิดเห็น เป็นสะพานบุญให้ลูกหลาน แล้วก็ทั้งทีมงานพร้อม ผู้ข้าก็สร้างให้ผู้ข้าก็เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ข้าก็ดีมกดีใจหลายๆ แล้วก็ได้อยู่อุ่น ผู้ข้าก็ดีมกดีใจหลายๆ ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อ
จักเพิ่นส่องหยังแคน
เบิดสุผู้สุคน ทั้งผู้ว่ามีเมตตาได้มาช่วยเหลือในครอบครัวผู้ข้า
แคนสิเมือนำลุงต่อบ่นี่
ลุงบอยพร้อมทีมงาน
มาแคน
บอย ทั้งผู้ใหญ่ใจบุญ
สิเมืออยู่
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ
สาธุ สาธุ
สาธุแหละ
มีความสุข
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เมือแล้ววะน้องแคน
ร่ำรวยเด้อป้าลุง
ย่านลุงบ่มาส่งก็พอแฮงอยู่
แม่ใหญ่
ย่านนอนบ่หลับ
โอเค ส่ำนี้แล้วพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
สบายดีสุผู้สุคน
โพดโพ พี่น้องเอ้ย ขากลับ พิลึกพิโล แฮงก็โหดกว่ามื้อวานนี้อีก เพราะว่าฝนตกมาตลอดเด้ เจอกับพายุพาดาก เอาสู เอาสู สู สู บ่ไหวเด้อสูเด้อ เอาไป พี่น้อง เอาส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสิขับรถไปก่อน <laughs> บ่ไหวจริงๆ